คือเราจะเห็นว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็คือคุณเศรษฐาเองเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์วิษณุเนี่ยไว้ในหลายโอกาสพอถึงเวลาคุณก็ทำเหมือนกับว่าเรื่องเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นกลายเป็นว่าไปใช้ว่ามันเป็นเรื่องของความไม่ใช่เรื่องของคนซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นวิธีการที่จะหลบเลี่ยงกันไป สุดท้ายเนี่ยเอาเข้าจริงมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายภายใต้การบริหารงานในครม.หรือเปล่า กลายเป็นว่าสุดท้ายจุดสุดท้ายจริงมันอาจจะกลายเป็นเรื่องการที่คุณเศรษฐาเนี่ยถูกดำเนินคดีหรือเปล่า เชื่อว่าสังคมจำนวนไม่น้อยเนี่ยเขาก็อาจจะตั้งคำถามว่าการที่อาจารย์วิษณุเข้ามาเนี่ยอาจจะมีภารกิจก็คือเพื่อให้คุณเศรษฐาเนี่ยรอดนะครับจากคดีในศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็คือตรงนี้ก็คือมองว่าไม่ได้มาช่วยในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำงานก่อนเข้าครม.
ผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายทางปฏิบัติจะทำได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าหนึ่งผมเข้าใจว่าอาจารย์วิษณุก็สุขภาพไม่ดีมากๆนะครับแต่ว่าส่วนที่สองก็คือโอเคอาจจะช่วยแต่จะช่วยได้ 100% ไหมอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมมองไปก็คือว่าคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะไม่มีความไว้วางใจต่อฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้จะไปหาทางออกยังไงก็เลยต้องไปยืมเนติบริกรมือเนติบริกรที่มีผลงานนะครับมาในหลายๆรัฐบาล ก็คืออาจารย์วิษณุนะครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือการันตีของแท้นะฮะประมาณนั้นแหละ
โอเคค่ะ
มองว่า จะกระทบเครดิตต่อตัวพรรคเพื่อไทยและคุณเศรษฐาในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ต้องถามว่าคุณเศรษฐาเนี่ยยังมีเครดิตมากแค่ไหนอันนี้ต้องถามก่อนผมชวนคิดแล้วกันนะครับคงไม่อยากจะไปคอมเมนต์ตรงนั้นมากแต่ว่า วันนี้สังคมก็มองใช่ไหมครับว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็ จับมือกับพรรคหลายๆพรรคการเมืองที่เคยร่วมกับลุงตู่มาก่อนนะครับเป็นพรรคของลุงตู่ด้วยซ้ำไป พอมาวันนี้ก็มาจับมือกับจะบอกว่าจับมือก็มาตั้ง อาจารย์วิษณุถึงแม้จะไม่ใช่เป็นรองนายกแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีบทบาทคล้ายๆรองนายกทำให้สังคมรู้สึกว่าวันนี้รัฐบาลคนในรัฐบาลนี้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากรัฐบาลเดิมเท่าไหร่นะครับ